สวัสดีครับผม
เคเค
วันนี้มาแก้ตัวครับเนื่องจากแม่งเก้าอัน อีแดง อีแดงทำกับกูไปมากมาย คุณปอนเขาก็ พยายามเต็มที่ครับ พยายามเต็ม
เป็นหัวห้องได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วเพราะมันจะตามหัวห้อง
เร็ว กดยังกดโหนยัง
อ่าหัวละหัวละหัวละ
มันยังไม่มาคุณอย่ารีบดิ
หมดแล้ว
มาแล้ว
ไปเลยไปนำนำนำ
หาไอ้แดงก่อนเลยวิ่งหาไอ้แดงก่อนเลย ต้องวิ่งตามเส้นทางแล้วถึงจะเจอ จะหากไม่แล้ว ทำกับฉันทำไมถุย บรรยากาศโคตรเงียบเลยครับเวลาเล่นเกมนี้ ตอนเช้าไม่น่ากลัวตอนเย็นอีก
อือฮึ
ตอนเย็นแม่งสีม่วงน่ารัก
อือหือ เฮ้ยเจอโทรศัพท์แล้ว โทรศัพท์ ไม่แต่โทรศัพท์มาโทรศัพท์อะไร ปัดอยู่ไหนมันเนี่ย
อย่าเข้ามาฮะ
เฮ้ยต้นไม้มันใหญ่คล้ายๆของไอแดงอะแต่ว่ามันไม่มี วิงเวียนคล้ายจะเป็นไอแดง โอ้โหเฮ้ยใกล้แดงแล้ว เราเข้าใกล้พลังงานแล้ว
ใช่เหรอ
เข้าใกล้อย่างวะ โอ้โหอุโมงค์
เจ็บ
ต่อไปมันก็จะเป็นบ้านแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยอื้อหือได้ห้าอันแล้ว
ก็ตามมันหมดยังหมดแล้วใช่ปะ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
เก้าเมื่อไหร่มึงเอ้ย player คนไหนเก็บได้เก้านะมึง
ฮ่าฮ่าฮ่า
มัน ไม่ตาม player มันตาม host
ฮิฮิฮิ
เส้นทางที่เราแต่ง ช่วงนี้เป็นช่วงคุณป้อมชนต้นไม้ ใกล้บริเวณนะครับ
อือฮึ เฮ้ยนี่ไงบ้านมันพอดีเลย กูได้เจ็ดแล้วนะครับ ปัดอยู่ไหนเนี่ย ปัดออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก
อยู่ข้างบนหลังคา
โอ้โห เร็วมันมาแล้ว เฮ้ยอื้อหือเต็มหน้า
อย่าหันนะอย่าหันอ่ะหันอ่ะโหมึงวิ่งไปไหนวะ
ตามผมมาก่อนเร็วผมหันไม่ได้
กูก็ไปหาไม่ได้มันก็หันมากรีดกูดิกูวิ่งไปหาอยู่เนี่ย
วิ่งมาผมนะ มันไปยัง
ไม่เห็นเลยเนี่ยมึงวิ่งไปโคตรไกลเลยกูจะวิ่งตามมึงทันอ่ะเห็นไอ้ม่วงละ
ทะเลทะเลเจอที่ทะเลเลย
ไอ้ม่วงตามมึงอยู่อ่ะกูสะกดรอยตามเลย แกทำอะไรเพื่อนกู ไกลเหลืองนี่หว่า
อยู่ไหนเนี่ยผมอยู่ทะเลแล้วเนี่ย
กูวิ่งตรงไปหาทะเลอยู่เนี่ย
ยังเนี่ยผมอยู่กับไอ้เหลืองเนี่ย คุณอยู่ไหนวะอ๋อ เจอแล้วเจอแล้วเจอคุณแล้ว
ต้องหาไอ้แดงอ่ะ
อืม อือหือขนมไก่ย่าง
มันขนมไก่ย่างนี่กูรู้เลยตัวเฮียอะไร ไม่ใช่เยลลี่สีม่วงเหรอ
เยลลี่สีม่วงปีโป้ปีโป้
ยาฟิลนิ่งติดต้นไม้ เออไม่ติดอุ้ยติด
เอ้ยเอ้ยอือหือ ใครโดนกินวะเนี่ย
<laughs> มัน กูโดนกรีดแต่มันข้ามไปหามึงอะ
เอ้าแล้วคุณไปไหนเนี่ย
กูวิ่งหาเขาตัดเค้กหาไอ้แดงให้เร็วที่สุดตอนนี้กูอะ
ผมเจอคุณแล้ว อยู่ข้างหลังคุณด้วยซ้ำ เฮ้ยมันตามเราอีกแล้ว
มึงจะพามันมาทำไม ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งติดเลยอะ
ย้อนกลับย้อนกลับทางตัน
อย่ามันเอามาอย่าเอามันมา
ไม่ได้มันไม่ได้หรอกครับไม่งั้นคลิปไม่มัน
มันมาเอง
โอ้โหย
เต็มหน้ามึงเลย
ไอแดงอยู่ไหนวะ
ไอ้แดงหายากสุดแล้วนะเนี่ย ไอ้โพแม่งอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
เฮ้ยเจอแล้วเหรอ เยี่ยม
นิปซี
เก้าเก้านี่เลยเก้าอุ้ย
แล้วอีกอันนึงอยู่ไหนวะ
เต็มหน้าเต็มหน้าเลย เลือดตรงไหนอีกวะ อุโมงค์ก็เก็บแล้วนี่ อันเนี้ยแหละครับปัญหา
ตามทางครับหรือเปล่าวะมันจะมีตามทาง
ทางเราก็เก็บเยอะแล้วนะ ก็คงต้องเดินตามถนนไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ อือหือเต็มหน้าอีกแล้ว เฮ้ยวันเดือนปี วันเดือนปี
เนี่ยตรงไหนที่ยังไม่ได้เก็บวะ
ไม่รู้ว่าเมา
อย่าเมาอะครับเดี๋ยวเมาไปเจอมันนะมึง เมา
เอ้ยอันนี้มันอุโมงค์อุโมงค์เราเก็บไปแล้วนี่
ก็
โอ้ย มันตามตลอดเลยอะ ได้9อันแล้วอะ เดี๋ยวจะ10ให้ดู
แน่ใจมึงจะ10ให้ดู
ครับเอ้าคราวที่แล้วผมถ่ายผมยังได้10เลย
10เพราะเขตที่ข่าวนั่น
<laughs> ตามผมอยู่มันเนี่ย
มึงอะนำหน้ากูไอ้สัตว์เนี่ยนำหน้ากูดิ เดี๋ยวกูก็โดนจิก
เอาคุณก็เดินนำหน้ามาเร็วๆ เอาแม่งเดินไปนู่นแล้ว เฮ้ยอันสุดท้ายชนะพอดีตายพอดี
เฮ้ยชนะพอดีเลยไอ เอา
เอ้ยอะไรวะ
ไอปอน
เฮ้ย
ไอจะพามันมา
เฮ้ยชนะเราไม่ใช่
สุดท้าย สุดท้ายอีกแล้วจบคลิปอีกแล้ว